ออกใหม่ 7 เกือบ 8 แสนนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 X Series นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับพี่ วันนี้เหลือแค่ 5 แสนกว่าบาทนะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่พอนะครับพี่นำแบงค์10เข้ามานะครับ เป็นส่วนลดสูงสุด 100,000นะ เหลือแค่ 4 แสนกว่าบาทผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับผม ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างมาชมกันนะครับผม มาพร้อมสเกิร์ตหน้าแบบรอบคันเลยนะครับผม มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบไฟโปรเจคเตอร์และไฟ daytime running light นะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้อีก 1 ชุดนะครับผม ตัวนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นแม็ก TE นะครับผม ขอบ 17 นะ ส่วนกระจกมองข้างนะครับผม มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับผม มาดูภายในกันนะครับพี่ ภายในจะเป็นแบบ two-tone นะครับผม จะเป็นสีดำแดงนะครับผม เบาะจะเป็นแบบกำมะหยี่นะ ตัวนี้จัดลำโพงมาให้อีก 1 ชุดนะครับพี่สำหรับใครที่เคาะจอเคาะใจมานะครับพี่ หรือกดไลค์กดแชร์นะครับผม รับลำโพงไปอีก 1 ชุดนะครับพี่ นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือแอดบ้านเขียว@99N หรือโทรที่ 065-228-9903 นะครับ ขอบคุณครับ